เอฟซีเพิ่นขอมาว่าหนุ่มน้อยสารคามผัดฉ่าปลาหมึกให้กินแหน่ ให้เบิ่งแหน่ มาครับบัดนี้ นี่ ตอนแรกเฮาก็เอาเครื่องเจียวลงไปก่อน สิมีตะไคร้ ใบบักหูด แล้วก็บักพริก กระเทียม หอมแดง เฮาผัดลงไปก่อนเลยนะครับผม โอ้โห เบิ่งชุด เบิ่งแต่ชุดก็กินขาดแล้ว <laughs> อันนี้สิเป็นผักเฮา เพราะว่าปลาหมึกมันสิสุกไว เฮาก็ต้องเอาบักเขือใส่ก่อน นี่ เอาบักเขือผัดลงก่อนเลยนะครับ นี่ เพราะว่าบักเขือจนว่ามันสิสุก นี่ บ่ต้องหยอดหลายเด้อ หยอดหน่อยเดียวพอ เบิ่ง แล้วเฮาก็เอาเครื่องใส่เลยนะครับ หนุ่มน้อยสารคามสิเทใส่ถ้วยไว้ นี่ สิมีรสดี แล้วก็น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ผงชูรส ซอสหอยนางรม แล้วก็ซอสฝาเขียว พี่น้อง เฮาใส่เครื่องลงไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าปลาหมึกมันคราวเดียวมันสิสุกแล้ว มันสุกง่ายนะครับปลาหมึกอะ นี่ เขือเฮาก็ได้ เบิ่ง อันนี้เป็นปลาหมึก ปลาหมึกหนุ่มน้อยสารคามสิใส่เป็นปลาหมึกกล้วย ซื้อมาครึ่งโล นี่เห็นบ่ หมึกกล้วย โอ้ อันนี้เริ่มหอมแล้ว เฮาก็ใส่หมึกลงไปเลย นี่ โอ้โห เบิ่งพี่น้อง คราวเดียวเด้อพี่น้อง นี่ นี่ แล้วก็ใส่ใบบักหูด แล้วก็กระชายลงไป ใบบักหูดหนุ่มน้อยสารคามก็ตำใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เหลือใบโหระพากับพริกไทย เบิ่ง โอ้โห พริกไทยใหญ่ๆ เลย แล้วก็คนให้มันเข้ากัน ปลาหมึกคราวเดียวมันก็สุกแล้วนะครับ แล้วเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลย นี่ เบิ่ง นี่ โหระพาเต็มเลย เต็มถาดอันเนี้ย แล้วก็คนให้มันเข้ากัน อันนี้สิเป็นผัดฉ่าปลาหมึก โอ้โห เอฟซีเพิ่นขอมา ว่าผัดฉ่าปลาหมึกแนวซั่น เบิ่งพี่น้อง เต็มกระทะอันเนี้ย แล้วก็ใส่พริกไทยลงไป พุ้น เบิ่ง พริกไทยนี่ โอ้ มีแต่พวงใหญ่ๆ เลย แล้วก็ใส่ลงไปเลยพี่น้อง เอาไว้จะกัดกิน มาครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มน้อยสารคามก็สิปรุงแล้วนะครับผม บัดนี้ไปพ้อกันอยู่คลิปเรียวนะครับผม คลิปนี้ก็พามาผัดฉ่าปลาหมึกแซ่บๆ ตอนเช้าๆ พ้อกันคลิปใหม่ อยากให้หนุ่มน้อยสารคามเฮ็ดเมนูใด คอมเมนต์มาได้นะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ